สวัสดีจ้าป้าอีดำตับเป็ดนะ
ไปก่อน
ป้าไม่แต่พุ่นสวยๆแท้
ก่อนก็ย่านถึงเก้าอีดับ
ลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ป้า น้องสวยมากเลย
มือนี่
ทุกวัน
มื้อนี้มื้อนี้
ป้าไปใส่มาลูกไปใส่มา
ไปตลาดมาค่ะ
แม่
ซื้อเนี่ยกินมาให้แสงเพราะว่าแสงไม่ได้ไป
ต้องเอิญต้องเอิญมาดามได้เนาะ แสงอีแสงคือปุยลุยทำไมนี่หลังจากไป
แลนใหม่มาลายบอก
โอ้ย
บ่ได้แลนบ่ได้ไปใส่
เออ
มือนั้นพ่อหนูจะบอก
เลย
อืม
ให้ฟังรักหนู
มีมือคืนเท่านั้นที่อยู่เฮือน
ก็
รักหนูไปเที่ยว เนี่ยนอนขอบคางกับบ่ฮู้ว่าเขาลักไปเที่ยวย่านใดอย่างวะ
เออ บอกเขาเอาเสียงลงแน่
เอาเสียงลงนะพี่
เอาเสียงลงในพี่มาดิ
พ่อจะไปไหนคะ
ไม่ไปไหนมาดูแม่แป๋วทำกับข้าว สวัสดีแม่แป๋วจ้า
สวัสดีค่ะคือมาซาถึงมือนี่แล้วเหรอ
ป้าน ฮะ
คือมาซาแท้
ฟังอ่านเข้าเจ้าอ่านก่อนล่ำอยู่ ฟังก่อนล่ำอยู่
อืม เอามาแล้วก็เอา
ซีมอีกแล้วพี่น้องสอบมาแล้วบ่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แซ่บแซ่บกับแซ่บ
อืมโอเคแล้ว
โอเคไหมที่สุดแล้ว
อืมโอเคแล้ว
สิบอกโอเคจังไหนตักโลลงไปวันนี้
หืม มันว่าไหม มันว่าไหมแสงขีด คือว่าแม่แป๋วจังสั้น
มึงจะบ่ได้กินข้าวมาแล้ว มึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้
โอ้ย ตักโลอันนั้นลงไปเครื่องแกง
โอเค ค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับกับข้าวเย็นวันนี้ครับผม พร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ย
พร้อมแล้วรอแต่ลูกๆมากินเวลาเดิมค่ะ
เวลาเดิมนะครับเวลาเดิม
กี่โมงครับ
ห้าโมงสี่สิบห้า
ห้าโมงสี่ห้า
โอ้ใกล้แล้ว
แสงไปหาฝาใหญ่มาให้แม่ด้วยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ทานข้าวแล้ว
ยายพูดแล้ว
ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องชัยละพล Official นะครับ
แต่ละสองอันนี้ก็จ้า
มา เสียยังนี่ ต้มบ่
ไว้ตะแกรง
ฮะ
ต้มไว้ตะแกรงมื้อเช้า
โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยแม่นุ้ยอ่ะ น้องใหม่ใครเอามา
ว่าอยากง่ายกดด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นรถมาจอดตรง มีหอดหมากอัน
หนักอะไร
แก้วมังกรแล้วก็ ผลไม้เต็มเลยนั่นน่ะไปเอาเลยเขาบอกให้ไปเอา
เอา อยู่ที่ไหน
ตลาดโกสุมไง
อย่างนี้เราคงคุยกันไม่ได้นานหรอก
อุ้ยหน่อไม้แกงซับนั่นนี่แน่นี่แกงแซ่บ บรรยากาศนะ
พี่น้องบ่คน
เอามือนี่อันรถขยะบ่มาติ
เว้นนะจ้า หาโมงแรกแล้ว
เวทใครเนาะวันนี้
เดือดแก้ง เดือดแก้งมีผู้ใดแล้วว่าสังจ้าต่อมาบ่อยของเดียวเลยขยะ
ไม่โดมหรือเปล่า
แม่ไปชิมค่ะไปชิมกับข้าวหน่อยค่ะ
เรียนได้แสงหรือเปล่าอ่ะ
อะไร
ไปใส่เอาไปให้ผู้ชายอีกแล้ว
บอเขาซื้อมาให้
แน่ พี่ซันเหรอ
โอ้ย บอแม่
มักเขาหลาย
แต่จะบอกความจริง
ซันไง
แต่จะบอกความจริง
แสงมานี่ยังมานี่
เออ
ยังมานี่
ยังแม่
อุ้ย
เออ
แม่โดม
อุ้ยไม่ดูสิติน
แม่โดมตบด้วยอ่ะ
ตบด้วยตะหลิวเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ
นิสัยแม่มาใส่
อุ้ย
เอา แม่ปื้มซื้อ
แม่เคยเป็นกะหรี่เก่าไง
เอา
เมื่อนี้ก็ไปผู้เดียว พ่อเน็ต
เราเลยบ่รู้รสชาติ
พ่อเน็ตทักมาหักจากอันกันทราวิชัย
หนักโอ้ยแม่ก็ไปไกลแม่
หากินแถวนี้กินหมดแล้วไง
ก็เลยไปไกล
เอาปักจังเม็ดอะไรสิไปบางสุด
ยังไม่ปัก
โอ้ย
โอ้ย
เป็นนางปักไม่เหี้ยนหรอกลูกดีนางปักไปเรื่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจ้า
แซ่บปะคะ
จ้า ฮะน้องจีนเตรียมตัวเหรอน้องจีนสวัสดีจ้า น้องจีนจะไปไหนลูก
เตรียม
สวยเนาะ
เต้นจ้ะพ่อ
โอ้ซ้อมกี่โมงวันนี้
ซ้อมอยู่เฮียแตกแล้ว
ซ้อมกี่โมงวันนี้
หกโมงจ้ะ
โอ้ใกล้แล้ว
จ้ะ พ่อกินข้าวไปจ้ะ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เอาเขาก๋วยเตี๋ยวมาไม่ได้กินเหรอ นอน
ในห้องฝาก
ไม่เป็นไรพ่อไม่ค่อยผอม นี่ ไม่ค่อยผอมวันนั้นเนี่ยกินอยู่มือนี่
แค่ขอเดียวกับที่เขาอยู่มือนะ
พร้อมแต่ว่าอัดเขาเขาอัดลงมาสั่น
ยาลง
สิไปกินอยู่ไสนี่
จ้ะ
กินอยู่ไส
กินอยู่นี่แหละจ้ะ
บอกอ๋อเอาเอากิน
เพิ่นให้กินได้ค่อยสิได้กินจ้ะ
โอ้เอาเพิ่นบ่ให้กินก็บ่ได้กินแม่นบ่
มันก็ต้องจังสันตีเพิ่นให้กินจังค่อยสิได้กินได้พอ
อืมเพิ่นบ่ให้กินก็บ่ได้กินแล้ว
เพิ่นมาให้กินก็บ่ได้
เอาเวียนจ้าเวียนไม่มีเวียนใช่ไหมวันเนี้ย
เวียนปันจันทร์จ้า โอ้ย เสียงหัวแหม เสียเกี้ยงครับ เสียเกี้ยงครับ
เสียขาดครับ
เป็นหยังเป็นหยัง
เรากำลังสิย่างก้าวขาไปไหมพ่อกัน
เออ
ไม่นุ่ยทาขาไปเอาหางไปเอาหีจัน
ไปเอาหยังเกาะ
ไฟก็ยังสิไปย่างเหมือแรง
เออ อู้ยมีการหึงเกิดขึ้นแล้วจ้า
ตกแรงมาออกบ้าน
หึงเป็นบอลที่บอกมาเนี่ย
ไม่ใช่หึงเราเป็นลูกผู้หญิงนะผัวมันผิดสังเกต
เราก็
ทำมาแรงมาเริ่มออกจากบ้าน
เราก็ต้องดูด้วยว่าเราเป็นยังไง ไปส่องกระจกดูที่เราสวยไหม เราเป็นยังไงเราอ้วนอ้วนหรือผอมเราผอมไปหรือเปล่า เออ เราต้องเพิ่มน้ำหนักไหมอะไรประมาณเนี้ย
เหรองั้นฉันผิดแล้วเนี่ยตกลงว่าฉันผิดใช่ไหมโอเค
เออ ผิด เธอต้องเพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึงเพราะว่าถ้าถ้าจ่อยลงแล้วพ่อแกไม่ชอบไง
เขาจะเขาจะปะใช่ไหม
เขาจะปะเธอต้องแดกเยอะๆเธอต้องแดกลงเยอะๆนะอืม
โอ้ตายแล้วฉัน
อืม
ฉันอยู่บ้านซื่อๆก็ผิด
อยู่บ้านแห้งอะตอมใจพร้อมพร้อมลงอีพอแล้วบ่มักเขาไปหาทางอื่นอ้วนกว่านี้แล้วมักอ้วนๆเนาะ
ลูกเต่า ลูกเต่าเด้าดากแล้วก็บ่วันเด้
อืม
มึงอย่ามาเปียกูเด้อแม่นี่กูมักเสยเด้แล้วว่ะ
อืม
เอาเฮ็ดอะไรเนี่ยเอาลงโอ้แม่สิไปทำไม
อืมอ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับผมจะไปทางไหนครับขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจเนื้อเนื้ออยู่ที่ไหนก็เราเหมือนกันอยู่ที่ไหนก็เราเหมือนกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาดสวยคักเนาะงามวสันอุ้ยอาการมันค่ำแล้วครับค่ำค่ำแรงลงมือจกถงเราย่างเลาะบ้านคอยมันคนขี้ข้านย่างเลาะบ้านผู้เดียวผู้เดียวอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกคนขอบคุณมากมายก่ายกองนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม